你好同学们好อ่า 老师เข้ามาแล้วค่ะ ทุกคนทำยังไง起立อ่ะทุกคนลุกขึ้น พูดว่าอะไรคะ老师好老师好สวัสดีครับ老师อ่า同学们好早上好今天你们怎么样อ่าสวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ทุกคนเป็นยังไงบ้าง你好吗สบายดี ตอบ老师ว่า我很好对今天是星期几今天是星期一对吧对อ่า今天我们有中文考试วันนี้ทุกคนมีการสอบภาษาจีนเป็นการเก็บคะแนน ห้า คะแนน ถ้าใครทำได้ทั้งหมด สอง หน้าที่เราชื่อแจกไป จะได้ ห้า คะแนนจากเราชื่อ โอเคไหมคะ โอเค ให้ทุกคนไปหยิบใบงานมา จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ อ่าเราชื่อให้ทำอะไร เขาบอกว่าจงเติมอักษรจีนให้ถูกต้อง แปลว่าเราให้ทุกคนอ่ะ เราช่วยยกตัวอย่างให้ดู เลขที่หนึ่งเลขอะไรคะ เลขสิบเอ็ด สิบเอ็ด ภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงนะ十一十一อ่ะเราช่วยใส่ซื้อให้แล้ว แปลว่าทุกคนต้องเติม 一对吧对ถัดไปเราช่วยยกตัวอย่างให้ฟังอีก二十六二十六二十六คือเลขอะไรคะยี่สิบหกเราช่วยเติมให้แล้ว二十แปลว่าทุกคนต้องเติมอะไร六对吧对ถัดไปเราช่วยยกตัวอย่างให้ฟังอีก七十四七十四สี่สิบอ่ะเจ็ดสิบสี่对吧对ให้ทุกคนเติมเลขอะไรคะเลขสี่เป็นอักษรจีนนะคะ ให้ทุกคนทำหน้านี้มาให้ทั้งหมดเลยนะ เติมให้ครบทุกช่องโอเคไหมคะ ถ้าใครทำหน้านี้ได้ก็จะได้ไป สองจุดห้า คะแนน แล้วให้ทุกคนเปิดไปหน้าที่สองค่ะอ่าใครทำเสร็จแล้วให้เปิดไปหน้าที่สองก็จะเจอหน้านี้อ่าหน้านี้เขาบอกว่าอะไรให้ฝึกอ่านคำศัพท์เกี่ยวกับ水果水果水果ก็คือผลไม้อ่าให้ทุกคนดูรูปที่หนึ่งค่ะ รูปที่หนึ่งคือรูปอะไรคะ แตงโม แตงโมภาษาจีนออกเสียงว่า西瓜西瓜对รูปที่สองสับปะรด菠萝菠萝อ่าถัดไปรูปอะไรคะองุ่น葡萄葡萄葡萄ก็คือองุ่นถัดไปค่ะเฉาเหมยเฉาเหมยเฉาเหมยคือสตรอเบอรี่ถัดไปค่ะ香蕉香蕉香蕉ก็คือกล้วยหอมรูปสุดท้าย芒果芒果芒果是什么呢มะม่วง对ให้ทุกคนอัดคลิปมาพูดคำศัพท์ภาษาจีนให้เราชื่อฟัง บอกว่า今天我来说เอ่อ水果อ่าวันนี้จะมาพูดคำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้ แล้วทุกคนก็พูดให้เราชื่อฟังเลยก็จะได้อีก สองจุดห้า คะแนน แปลว่าทั้งสองหน้านี้เราก็จะได้ ห้า คะแนน โอเคไหมคะ โอเค อันนี้เป็นการสอบนะ เราชื่ออยากให้ทุกคนทำทุกคน โอเคไหม โอเค งั้น今天你们下课了วันนี้เลิกเรียนแล้วค่ะ พูดว่า 谢谢老师，老师再见。